เปิดภาพมามื้อนี้พ่อแม่พี่น้องลำหน้าตากแดดมื้อนี้เนาะ มีงูนมีอยู่แต่บ่เข้าวังตะเวน จะรวงกะลำให้ลำหน้าคือเก่า หากแล้วให้หนึ่งพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะตั้งแต่เช้า ให้ที่สองกำลังสิลำนี่แหละแหลดซ้ำเที่ยวเขาแต่ห่ม โดยกะสบายดีและสวัสดีเด้อเนาะว่าสิเป็นทั้งภายในหรือต่างประเทศ กันยินดีต้อนรับเข้าสู่ซ่องสาวดวงวันหน้าอีกแล้วเนาะ มาพบมาพ่อส่องสะดวงกับบ่มีอย่างไรเนาะพี่น้องกะลำให้ลำหน้าคือเก่ามื้อนี้ แลดพ่อพี่น้องเอ้ย เที่ยวเขาแต่ห่มไม้ผู้ทางเอ้ยสะดวกเขามาห่มมึงเด้สบายดีเด้อ
นี่
แดดบ่
บ่ได้ปานใด
บ่แดดปานใด <laughs> แต่เที่ยวเขาแต่ห่มที่บ่ เออแต่ เดี๋ยวไปแต่ทงกับพ่อพี่น้องเอ้ย หลังสุภาพหน้าสุวินเนาะแต่ละคนผู้แต่ละทงพี่น้องเลย บาทที่เดียวไปเขียวทุ่มนี้ก็เป็นหน้าเขาเจ้าวานเนาะ ผู้ไรวานก็บ่ได้ล้ำพี่น้องเลยวานแต่ เดือนห้าเดือนหกเลยเนาะผู้ไรวานกันล้ำพืชสะดวงเชียวพี่น้องเลยผู้ทางแม่สะดวงกันนุ่งส่งขาเครื่องนึงบ่แหมบ่สบายดีเด้อแม่เด้อ
สบายดี
โบเศร้าเข้ามาเศร้าห่มบ่
บ่จะให้มันเร็ว
ให้มันแล้ว <laughs> เป็นลมเลยลมค่าให้หน้าเลย
มันแล้ว
เพื่ออันเพื่อเอามาฮอดบ้านนั่นเมื่อยเก คนเอาเมื่อได้เมื่อยมันแดด ยอมเข่าห่มแม่สะดวงกันเนาะ
มันแล้ว
แล้วบ่มือนี่ชามให้นี่ ฮะ
เอ๊ะนำไปนี่แหละ
นำไปเรื่อยๆเนาะ
นำไปเรื่อยเนี่ยกลับไปเรื่อย
หน้าดินทรายพ่อพี่น้องเลย มื้อนี้สะดวงกับลำหน้าใกล้เทียงเนาะมื้อนี้
มันฮ้อนแดด
แดดพ่อพี่น้องเลยเมื่อวานนี่ก็
ดำหน้ากันเน่น
เมื่อวานนี่ก็ฝนก็ตกทั้งอื่นเนาะมืดแห้งอยู่แต่บ่มาทาง ภายหน้าสะดวงเนาะแบบตกทางเขตอื่นหมดเดียวไปวานนี่ก็ตกทางภายแอร์ ทางรักสามสิบห้าพวกพี่น้องเลย บรรยากาศฮ้อนเอาอยู่แล้วเนาะ สะดวงกะหาสิลำบิดหน้ารองเมื่อวานนี้เนาะพี่น้องเนาะ ก็ขึ้นมา ลำแถวนู้น เป็นลายลงไปแผลเข้าไปทั้ง แหละส่งกอไม่ใหญ่เพื่อนเนาะเราเพื่อนพี่น้องเลยกะ ก็ยังว่าวิทย์กับวิทย์เนาะยังให้หนึ่งให้นารองกับพี่น้องเลย ให้ใหญ่กับบิดไปเพื่อแล้วเนาะ ก็ใครแน่หน่อยนึงเนาะพี่น้องเนาะบิดนาลองเลย ให้หน่อยก็ลามมือสองมือสามไป แหลดรอเนาะ เป็นจิลำมือนี่มือนี่เนาะ อืมฮ้อนเอาดอกพี่น้องเลย อากาศฮ้อนเอาสิเนาะ สะดวงก็บ่ได้เอาน้ำเย็นมากินครับ ลำให้นี่เดียวก็สิคือกินข้าวเที่ยงเนาะ ตอนนี้ก็โอ้สิบสองโมงสี่นาทีแล้วเนาะ และลำให้นี่เดียวจะขึ้นกินข้าว โอ้ ทางพุ่นกับทางเอื้อยสะดวงกับแกงหน่อไม้ ต้มหน่อไม้ถ่าเนาะ <laughs> แน่นบ่ไหวที่มันแหลดกับเข่าห่มก่อนจังหน่อยเป็นลมค่าให้หน้าบ่บ่แล้วหน้าซ้ำได้ฮะ อืม เมื่อยบ่
เอ้ยฮอนแดด
โอ้ยนอกกากับแถมกายังบ่พอพี่น้องเลย
แดดแดดดีรอพี่น้องเอ้ย
วานนี่เฮาลำคำเนาะบ่ได้ลกกาชัดแต่เก่าลำช่วงอ่ะเที่ยงบัดช่วงยามแลงเนี่ยเฮาลงไปก็ได้กาตื่มเช้ามายังว่าได้ลำแน่เนาะ
นั่งพักผ่อนก่อนเพื่อเขาตา ฮ้อน
เฮ็ดขาวบ่
โตนะ
อ้าเฮ็ดขาวไปเบิ่งภาพพี่น้องเบิ่งเฮ็ดขาวก่อนเนาะผู้
เขาหอมตัวม่วง
เฮ็ดขาวของต่อม่วงนี่สาวรวยพาไปเบิ่ง โอ้รถกันเนาะบ่ได้เอาเพชรตังมาขังรถกับเมื่อยพ่อรถพ่อพี่น้องเลยจอดไว้นี่ <laughs> เออเนาะ ฮอดเอ้าดีดอเฮ็ดไปเรื่อยๆจนฮอดมือแล้ว โอ้หน้าเขาเจ้ากับบ้านเด้อเนาะพี่น้อง เขาเจ้าบ้านแต่แต่เดือนห้าเดือนหกโอ้ เขาก็บ่ได้ล้ำเนาะเขาเจ้าหลายนะเขาเจ้าหน่อยคนเนาะพี่น้องเขาก็เฮ็ดไปเด้อเขาเจ้าก็ น่าสะดวกเนาะโอ้ยบ้านบ่ได้ดอกพี่น้องเลย หญ้าลายน่าสะดวกนะทำได้บ้านนะ ขนาดน้ำก้ากา โอ้เดี๋ยวไปเขียวอมทุ่มเขาหน้าบ้านเนาะพี่น้องงามอยู่เนาะ หญ้ากับบ่มีปานใดมีอยู่กับบ่หลายหั่นแหละเนาะ ป้าขุดแต่ละทง หลังสุภาหน้าสุดินเขาพี่น้องเลย แต่เสียเซลอยู่เนาะไปลำหน้ากะ เดี๋ยววันนี้กันหน้าเขาเจ้าวานสองทงเนาะพี่น้องเนาะ สองทงใกล้หน้าสะดวกนี่เขาเจ้าวาน โอ้ ทางหน้าป่าสะดวกกะ <laughs> แต่ละคนมีไผย่อมขึ้นผู้ใดสะดวกกะ ตอนนี้ก็เที่ยงได้เนาะ เพื่อได้กินข้าวบ่ายโมงสองโมง ใช่สะดวกที่พายเบิ่งเฮ็ดข้าวก่อน ทางเขาทำแม่ทำแม่เลื่อยสะดวกเขาลุงสะดวกก็นั่งอยู่โฮมพี่น้องเลย เช้าเมื่อยลงดึกอีกบัดนี้กับแล้วก็สิขึ้นกินข้าว แล้วก็มาลำให้นี่เนาะพี่น้องเนาะ ไปสิลำให้นี่แล้วกับไปลกก้าก่อนเพราะว่าการตาก้ากับจักสิพ่อตานี่หรือบ่ ป้าอันนี้บ่เห็ดขาวนะ อืม เห็ดขาวออกน้ำมันตอม่วงพี่น้องเลย ใช่มีเท่านี้บ่ อู้น้อยเดียวนึง เห็ดขาวน้อยเดียวยุ่มเดียวนึงน่ะ แต่เก่าทั้งพี่ให้ออก แต่เก่ากับพ่อได้กินแรกง่ายเนาะเห็ดน้ำนี่มันบ่ค่อยออกปานใด แต่เก่าผลืดเออได้มาเอาเด้อ แดดเนาะพี่น้อง เออปิดกระปูมีบ่กระปู ฮะ เป็นยุ่มนึง มาใส่แกงเห็ดหน่อไม้ด้วย กระปูเห็นบ่กระปูฮะ แกะตากแดดไว้ฮะให้กระปูอันช่วง แต่ละคน แหลดมาพี่น้องเลย อืมวันนี้สะดวกไปลงไปลำกันเนาะพี่น้องเนาะบัดนี้เนาะ มันแล้วกับข้าวขึ้นกินข้าว หน้าจุ่มกันแน่นะ หน้าจุ่มกันแน่นะ ถ้าลำใกล้กันก็คือหลายคนเนี่ย โอ้ยหลังจากตัดผ้ามาบัดนี้พ่อพี่น้องเลยพอหันกันแล่นแหละตอนเที่ยงเนาะทางสะดวกก็แล่นขึ้นแล่นลง ก็เข่าห่มแหลดพ่อพี่น้องเลยหลังจากกินข้าวกินน้ำแล้วลงมา ลกก้าผูกมาแล้วเนาะพ่อพี่น้องเลย ป้าผู้ทางเอือสะดวกของห้องพุ่นมาเลย ป้ามืดคือคือมาพี่น้องเลยอันนั่นก็สิเป็นพลเนาะ ผูกเสียงอู้มา ตอนเว้นนั่น เที่ยวเขาแต่ห่มเนาะดีแต่มีห่มไม่ใกล้เนาะ แหลดดีดอกพี่น้องเลยห้อนเอ้าสะพอเนาะ ผลก็มาแล้วผู้เสียงโอกมาพี่น้องเลย ป้าเตะ มืดครับพี่น้องเลยชมกับเพิ่นแหลดอยู่เนาะผู้ทางคุณน่ะแห้งแล้วทางคุณ ทางคุณตกแล้วเนาะมัวหมอกมัวอยู่เนาะพี่น้องผู้ที่ท่วมเขาหน้ารองสะลวงแล้วเนาะผู้ เสียงพลมาพี่น้องเลย ป้าเตะ ลมกับพ่อลมมาพี่น้องเลยผู้ อืมผู้ เสียงลมเนาะพี่น้องผู้ ต้นไม้ต้นตอก ผู้ ทางแม่สะดวงกับลูกไก่
ชงมาแดดดี ฝนมาเด้อแดดดีเด้อพ่อจังแดดเปี้ยแดดเปี้ยงพี่น้องเอ้ย
ชม
ฝนมาแล้ว
กับแหลดเดี๋ยวเนาะแม่เนาะ
เออ ผมฝนมาแล้วพี่น้องเอ้ย
โอ้พ่อพี่น้องเลยอ๋อโหโอ้โอ้มาโห
อ้ายทุกฝนแน่นี่
จะได้ปบแล้วบาดมันบดบัดเนาะ
โอ้ยตกไหลกับ
โหมันหึ่งมาแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ
ขา ตกแห้งอะไรกับขากับปบคือกัน
อืม มันมันแห้งกับสิปบบ่
ปบแล้วเห็นย่านพระดังพระเดียว
เอ้าบ่าลกพอมันบดผัดสิปบ
ไอ้ปบกับ
ยานเลยที่บ่
ว่าย่านแล้วบอกแห้งอะไรก็ย่านเลย
มาโลกาใส่ให้น้อยพี่น้องเอ้ยบ่พอเนาะ
กัน
อ๋อมาได้โอ้โอ้มาได้พอโอ้เอ้ยสะดวกกัน
เอ๊ะ
เป็นอะไรอย่าเอาแบบซี่บ่เป็นนี่นะ
เออไปที่แหละ
แบบซี่คักไอ้แบบเนาะ
เว้นนี่แหละแหลดเว้นนี่
เว้นนี่แหละดีดอก
มันหู
เที่ยวเขาตะโฮมพี่น้องเลย
มันหูมันตาก็บอกขึ้น
จึงสิเป็นวินค่าให้หน้าติ
แหลดมากระปบผลมากระปบมัน
<laughs> อะไรกับบดีบ่ อ๋อเสียงโอ้มาพี่น้องเลย มาแล้วผู้มาแล้วพี่น้องเลยผู้ อ๋อ หมอกโนโนมา ป้าเสียงผลเด้อสะดวกใส่พังเด้อ ป้าข่าวนี่แห้งอีดอบาทนี่ โอ้ เสียงอู้มา ผู้ทางรักษาสิบห้ากันเนาะ โอ้ทางเอ้ยสะดวกก็บอกให้อันสาพรเพิ่นตรงน้ำอยู่เนาะตรงน้ำกิน แม่งอะแม่
ถือปุ๊บก่อน
แม่บ่มันแดดบัดฝนตกรถดักถือกุ๊บบัดนี่เนาะ
ใส่แล้วยันเปียก
<laughs> ป้ามาแล้วผู้พี่น้องเลย เพราะมันแหลดอยู่เนาะ เอาฝนตกกะผู้ อืม มาแล้วโห <laughs> ถ้าลวงก็มาส้นก้อนแข้งอะไรกันหนาวเฮ้ยน้องเนาะ อ๋อ ผู้ เสียงพล มันต้องไปตามงูนมีจักไหนเนาะ อ้าวบล็อกกาไปใส่ให้น้อยพี่น้องเงินบ่พอ ว้าจ้ะ โอ้ ตกแห้งกว่านี้ยันท่วมเข้าอีกแล้วบัดนี้เนาะเป่งหากำลังสิตก แห้งแต่แล้วเนาะ โอ้ทั้งแม่สะดวงกับเอื้อยกับแข้งพลพี่น้องเลย สะดวงนี่โอ้ยสู่ คนบ่ได้เนาะหนาว แข้งอะไรกัน อ้าว แข่งจนมันสมกับมันแหลดเว้นนี่เด้อ อ้าวแห้งเติบสมควร แข่งผลเรื่องว่าเอื้อยสะดวงกับห้องกลัวมันมันเย็นเนาะ โอ้ยตอนนี้ก็ค่ำแล้วเนาะหาโมงปลายแล้วพี่น้องเลย ป้ามื้อนี้ก็ขึ้นแต่เว้นนี่เด้อเนาะแต่ก็ก็หกโมงเนาะพี่น้องมืดซึม สาวดวงเมื่อกะ มื้อนี้ก็อยากเมื่อแต่เว้นแน่เนาะ โอ้พาแผดน้อยเพิ่นเมื่อพี่น้องไอ้ฝนตกก็ยังเป็นอย่างเงี้ยเนาะฝนตกลิ้น โอ้เนาะภาพสะเทือน ภาพก็อยากสะเทือนนี่เด้อน้องก็ต้องขอโทษขออภัยโทรศัพท์สะดวกก็กันสั่นบ่ได้ของพี่น้องเลย มาแต่เว้นแน่มื้อนี้เนาะ ฝนตกลิ้นมื้อนี้ค่ะพี่น้องเลย แต่เว้นนี่แหละแหลดแท้แหลดว่าฮ้อนเอ้า พอสะดวกขึ้นกินข้าวแล้วฝนตกพี่น้องแห้งสมควรเติบโอ้ทั้งเพิ่นกะลานสะดวงทั้งเอื้อยสาพรเนาะ นั่นก็เป็นพ่อแฝดน้อยเพิ่น เพิ่นก็มาแต่เวียกเพิ่นเนี่ยเนาะทาไทย งานข้างนอกเพิ่นก็มา เฮ็ดเวียกซอย เพิ่นก็แบกที่เพิ่นแบกก็ หางก้าเนาะพี่น้องเอาเมื่อให้งัวกิน งัวเพิ่นก็อยู่เฮือนเนาะ แบกหางก้าโอ้ทางลานสะดวกยังให้พอนั่นอยู่ ปล่อยคำยามแรงแล้วเนาะตอนนี้ฝนก็ตกแย่ๆแย่อยู่ค่ะพี่น้องเลย คำนี้ก็อยากมาแต่เว้นแน่เนาะ เก้าสะดวกก็หกหกโมงจนมืดซึมเนาะคือว่าแหละยามนี่ก็ เวลาไปก่อนเนาะพี่น้อง พัตเว้นยังอยู่สูงอยู่เนาะ มันนี่สะดวกก็ขึ้นแต่เว้นแน่ พาหลานเมื่อเนาะ พอแผดน้อยเพิ่นกะเพิ่นมารถคนละคันแต่เช้าทั้งเอื้อยสะดวกเพิ่นกะพาลูกมารถคันหนึ่งเนาะ เอ้อ ฝนกระตกอย่างเงี้ยพี่น้องเลย เวลาเนาะตาเอ้ยตา ตาพากันไปใช้อำนี่เมื่อบ่ เมื่อบ่นี่โอ้โหลดได้เฉยนี่ แข่งผลเมื่อ ป้าเขาจนเขียวอุทุมเนาะพี่น้องทั้งพี่ แดดแน่ฝนตกแน่กะ เห็นให้เขาสัตว์ไว้เนาะ โอ้แต่ละคนกำลังขึ้นแต่ให้หน้าพี่น้องเอ้ยกำลังเริ่มเมื่อได้เนาะ โดยสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีอย่างไรเนาะ สาวดวงก็จะได้ขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้เนาะก่อนอื่นก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้อง ฝากขอกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้สาวดวงในเด้อเนาะ ถ้าสาวดวงบ่ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเนาะ สาวดวงก็รีวิวให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งคือเก่าทงไห้ทงหน้าเนี่ยเนาะ ในใดก็อยาก มีโฆษณาเข้ากับเบิ่งให้สะดวกในเด้อเนาะเพื่อสะดวกมีได้ไรเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สะดวกก็สิได้ลำลาไปแล้วไว้พบพ้อกันในคลิปหน้า ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีเด้อเนาะ